ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทยภูครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกท่านมาที่ จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งจุดชมวิวที่ผาเกิ้งครับ ได้ทราบข่าวว่าที่ผาเกิ้งครับ เพิ่นได้ทำการปรับปรุง จุดชมวิวครับ ซึ่ง ได้ยินข่าวเพิ่นบอกว่าเป็นสถานที่จุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งนำกันละครับมื้อนี้ ครับว่าสิงามหรือบ่งามจั่งใด เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันครับ ครับมื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ เมืองเจ้าพ่อพญาแลครับ พามาเบิ่งจุดชมวิวผาเกิ้ง ได้ทราบว่าเพิ่นเพิ่งสร้างแล้วใหม่ๆครับ ถ้าเราเดินทางมาจากตัวจังหวัดชัยภูมิครับ ก็จะมาที่อำเภอหนองบัวแดงครับ หรือ ท่านใดอยู่ฝั่งอำเภอหนองบัวแดงครับ ก็เดินทางมาจังหวัดชัยภูมิ เอาก็เส้นทางเดียวกันเนาะครับเนาะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2159 ครับ ตอนนี้ลุงพงษ์ขับรถมาจากตัวอำเภอหนองบัวแดงสิไปจังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งเป็นเส้นทาง ต้องขึ้นภูแลนค่าครับ ถนนขึ้นภูแลนค่าครับ จะเป็นลักษณะทางคดเคี้ยว แต่ว่าก็บ่ได้คดเคี้ยวหลายครับ ขับรถได้สะดวกสบายอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังครับสำหรับคนที่บ่คุ้นเคยเส้นทางครับ ขับรถมาถึงแล้วครับ ผาเกิ้ง เพิ่นขยายถนนออกกว้างมากครับ มีช่องจอดรถด้วย เดี๋ยวไปจอดรถซะกันครับ เมื่อก่อนนี้ครับ จุดนี้จะเป็นถนนสองเลนครับ แล้วก็จุดนี้จะมีหินสไลด์บ่อยมากครับ ลงข้างทางก็บ่อยครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนครับ น้ำกัดเซาะ แล้วก็มีหินสไลด์ไหลลงมาครับ ทางราชการครับ เพิ่นก็เลยมีการปรับปรุง มีการขยายเส้นทางใหม่ ให้กว้างขึ้นครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ก็ว่าได้ ผาเกิ้งจะอยู่ตำบลกุดชุมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ กลายเป็นจุดชมวิวครับ ที่มีผู้คนขับรถเดินทางผ่านมาทางนี้ครับ จะต้องหยุดรถครับ เพื่อมาเบิ่งความสวยงามผาเกิ้งบริเวณนี้ครับ มองไกลๆจะเป็นตัวอำเภอหนองบัวแดงครับพูนครับ บ้านเรือนแล้วก็ในตัวอำเภอหนองบัวแดงครับ สวยงามครับต้องมาเบิ่งด้วยตาของตัวเองครับ ถึงจะบอกได้ว่าสวยงามอีหลีครับ ครับผู้ใดมาเที่ยวที่ จุดชมวิวผาเกิ้งครับ มีโอกาสมาแวะแถวนี้มาอุดหนุนน้องนะครับเด้อน้องสองคนเป็นขายไอติมครับ ไอติมกะทิสดนะครับอยู่บ้านไหนครับ อยู่บ้านคำน้อยครับ แถวบ้านคำน้อยใกล้ๆนี่แหละครับอยู่ห่างจากนี่บ่เกิน5 กิโลครับน้องแตงโมกับน้องอินครับ ครับมื้อนี้ลุงพงษ์คงเสียไว้แค่นี้สำหรับการพาชม จุดชมวิวผาเกิ้ง จังหวัดชัยภูมิครับ โอกาสหน้าลุงพงษ์สิพาไปเยี่ยมชมหม่องใด รอติดตามนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับลุงพงษ์เด้อครับ มื้อนี้ลุงพงษ์ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ